นี่เป็นตัวอย่างเคสที่แบบ มีปัญหาในเรื่องตาค้ำนะคะ แต่คนไข้เคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้ว แล้วก็มีปัญหาตาค้ำแต่ว่าร่องไม่ลึกมากนะคะ การฉีดฟิลเลอร์ก็จะช่วยเติมให้เนื้อเรามี volume เพิ่มขึ้น เรื่องความคล้ำก็จะดีขึ้น แล้วก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยตื้นๆใต้ตาได้ เดี๋ยวจะเริ่มฉีดฟิลเลอร์กันเลยเนาะ การฉีดตรงหน้าแก้มก็จะช่วยดันให้ใต้ตาเราดู ดีขึ้น แล้วก็การเพิ่ม projection ของแก้มมาด้านหน้า น่าจะดูเด็กขึ้น พวกร่องต่างๆก็จะ ดีขึ้นนะคะสำหรับหน้าแก้มก็ข้างละครึ่งหลอดค่ะ ศูนย์จุดห้า ต่อข้างค่ะ
วันนี้พี่ตั้งใช้ทั้งหมดประมาณกี่ซีซีคะ
ใช้สองซีซีนะคะหมอจะใช้สองเนื้อ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อแบบเนื้อกลางอะค่ะ มีคุณสมบัติในการยกหน้าได้ค่ะ ตัวใต้ตาจะใช้เนื้อนิ่ม เกลี่ย ให้เรียบเนียนได้ค่ะ ไม่เป็นก้อนสำหรับตัวใต้ตา ถ้าเราฉีดลึกอะไม่มีปัญหาในเรื่องของก้อนนะคะ
ใช่มันดูสว่างขึ้นเยอะเลยอะ
อื ม
อืม
เนาะดูเต็มขึ้นเลยนะคะโอเคไ
ใช่
และตอน
ด้หลับมาสองวันสี่แปดชั่วโมง
<laughs>